สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวไร่กันนะคะ ไร่ข้าวก็สูงประมาณเท่าหัวเข่าของเราแล้วนะคะ ทุกคนคะ ในไร่หมุนเวียนก็จะมีผักหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชนิดนะคะ มีทั้งผักกาด มีทั้งเผือก มีทั้งมัน มีทั้งผักอีหลือนะคะ แล้วก็มีทั้งหน่อไม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนานุชจะพาพี่ๆทุกคนไปเก็บผักในไร่กันนะคะ ไปดูว่าในไร่มีผักอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บกันนะคะ เริ่มจากผักอีหลึงก่อนเลยนะคะ ทุกคน ผักอีหลึงก็จะ เดี๋ยวเรามาเก็บผักอีหลึงกันนะคะ ผักอีหลึงก็จะโตประมาณนี้แล้วนะคะ สามารถกินได้แล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่สามารถปลูกได้นะคะ นี่เราก็จะเก็บไปนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักสละไอไม้ม้วนนะคะ หรือว่าภาษากะเหรี่ยงเรียกว่ากิ๊กกดดอหรือว่ากิ๊กกดเจาะนะคะ มีเยอะมาก ดูนะคะ เก็บแบบเพลินเลยทุกคน มีเยอะมาก ในไร่หมุนเวียนก็จะมีผักหลากหลายชนิดแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ผักเต็มกระบวยแล้วนะคะ เยอะมากเลย ออกรวงทีไรก็ได้ผักมาเยอะแบบนี้ทุกทีนะคะ ถ้าออกมาข้างนอกก็จะได้ผักมาเยอะแยะเลย ถ้าอยู่แต่ในบ้านก็ไม่ได้กินอะไรนะคะ ทุกคน อยู่บนดอยไม่ต้องกลัวอดตายนะคะ แค่ขยันก็มีกินทุกวันนะคะ ไปเก็บผักกันต่อนะคะทุกคน ทุกคนคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ได้ผักกันมาเยอะมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนานุไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนานุก็จะให้ดูภาพบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็อย่าลืมลองติดตามชมนะคะ ว่านานุจะกลับไปทำเป็นเมนูอะไรนะคะ นานุไม่ได้ทำนะคะ ให้แม่ทำนะคะ บ๊ายบาย